ประเด็นภาษีที่ควรรู้สำหรับร้านค้าที่ขายผ่าน Foodpanda แล้วก็ Grab ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ลิงจากการบัญชีและภาษีอากรค่ะ วันนี้ลิงจะนำภาษีตัวไฮไลท์นะคะ ที่ได้เจอกันบ่อยๆ เป็นประจำทุกๆเดือนนะคะ ก็คือภาษีมูลค่าเพิ่มนั่นเองค่ะอ่ะ พูดให้เข้าใจง่ายนะคะ ก็คือภาษีซื้อภาษีขายเนาะซึ่งตรงนี้ลิงจะเรียกว่า แวต นะคะ ภาษีตัวนี้นะคะ ทุกๆร้านเนี่ยจะต้องมีการนำส่งในทุกๆเดือนที่มียอดขายเกิดขึ้นนะคะ ประเด็นที่ผิดกันบ่อยๆเลยนะคะ กรณีที่ร้านค้าแต่ละร้านเนี่ยไปขายผ่านแพลตฟอร์มของ Foodpanda แล้วก็ Grab นะคะ ก็คือประเด็นการดึงยอดขายไปคำนวณภาษีผิดช่องนั่นเองนะคะ เคสที่ลิงเจอว่าผิดเนาะก็คือบางร้านนะคะ อยู่จนครบปีเนี่ยก็ไม่ได้ไปจดภาษีมูลค่าเพิ่ม เพราะเอาตัวยอดขายบรรทัดล่างสุดนะลองคำนวณดูแล้วเนี่ยยอดขายไม่ถึง หนึ่งจุดแปด ล้าน ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ วิธีการที่ถูกนะ ต้องดึงยอดขายบรรทัดบนสุดนะคะ ไปคำนวณเนาะทั้งคำนวณว่าถึง หนึ่งจุดแปด ล้านแล้วหรือยัง แล้วก็คำนวณภาษีมูลค่าเพิ่มรายเดือนนะคะ ซึ่งเคสที่ผิดเนี่ยถูกปรับสองเท่าเลยนะคะ ดังนั้นนะคะ ใช้ยอดบนสุดค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ลิงก็ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ